Fininvest สัปดาห์นี้จากวิกฤต Bank Run ที่เกิดจาก SVB ล้ม ส่งผลอย่างไรต่อธนาคารและนักลงทุนไทย และในสถานการณ์นี้การลงทุนแบบไหนถึงจะปลอดภัย
ขอต้อนรับสู่รายการ Fininvest ผมธวัชชัยวงศ์รัตนศิริกุล จากบลจ.บางกอกแคปิตอล วันนี้จะขอชวนคุณผู้ฟังคุยเกี่ยวกับผลกระทบของ Bank Run ในต่างประเทศ ว่าจะกระทบต่อธนาคารพาณิชย์ไทยอย่างไร และในสถานการณ์ดังกล่าวนี้ เราควรที่จะกังวลมากน้อยขนาดไหน รวมถึงแนวทางในการลงทุน ว่าเราควรจะลงทุนอย่างไร เรามาลองฟังกันดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมมีเรื่องที่อยากจะชวนคุย สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องสาเหตุของ Bank Run ว่ามันเกิดขึ้นจากเพราะอะไรกันนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องของการแก้ไข สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอย่างในปัจจุบันเนี่ย regulator รวมถึงธนาคารกลางประเทศต่างๆเนี่ยมีแนวทางในการดำเนินการนโยบายอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยผลกระทบต่อธนาคารไทยเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องที่สี่ สถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างปัจจุบันเนี่ยเราควรจะเตรียมตัวเราควรจะลงทุนกันอย่างไร เรามีความวิตกกังวลกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับ สถานการณ์เรื่อง Bank Run เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างธนาคารกับผู้ฝากเงินเนี่ยมันดีลกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าผู้ฝากเนี่ยขาดความมั่นใจ lost confidence กับธนาคารเนี่ยก็อาจจะเกิดสาเหตุเรื่องของการแห่กันไปถอนเงิน แล้วธนาคารเนี่ยปกติก็ไม่ได้เตรียมเงินเอาไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามีคนถอนเงินเยอะจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดสถานการณ์อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็คือเงินไม่ไม่พอนะครับทำให้ต้องมีการไปไถ่ถอนหรือไปขายสินทรัพย์บางส่วนออกมา เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปให้กับนักลงทุนนะครับ วิธีในการบริหาร ธุรกิจของแบงก์นะครับ จะเห็นว่าแบงก์เนี่ยก็รับเงินในระยะสั้นเข้ามา แล้วก็ จ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากเงินนะครับ แบงก์เอาเงินเนี่ยไปลงทุนต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปปล่อยสินเชื่อกู้บ้านกู้ทำธุรกิจของ เอส เอ็ม อี นะครับ หรือแม้แต่ไปลงทุนต่างๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มันก็จะมีความเสี่ยงต่างๆ ที่ดีลอยู่กับแบงก์เนี่ย สามสี่ เรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ duration หรือคนฝากเงินเนี่ยจะถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ การไปปล่อยกู้เนี่ยอาจจะเป็นการปล่อยกู้ระยะยาวนะครับ จะเห็นว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะ mismatch ซึ่งกันและกัน ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะปล่อยกู้ให้ดอกเบี้ยเนี่ยมัน cover กับไอ้ต้นทุนทางการเงินเนี่ยก็อาจจะทำให้แบงก์มีปัญหาได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ความเสี่ยงอันที่สามนะครับ เรื่องของ credit risk ถ้าเกิดว่าแบงก์เกิดไปปล่อยกู้ ใน area ที่มีความเสี่ยงเยอะจนเกินไป จนทำให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมา แบงก์ก็อาจจะไม่มีเงินเนี่ยจะไปคืนกับผู้ฝากเงินนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยแบงก์เนี่ยก็ต้องมีการควบคุมความเสี่ยงในหลาย ๆ ด้านนะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้อง mention นิดนึงนะครับว่า SVB ที่เกิด เหตุการณ์ขึ้นกับเครดิตสวิสที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงคนละประเด็นกันนะครับในแง่ของ เอส วี บี เอส วี บี เนี่ยอาจจะมีหลายคนเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วแบงก์เนี่ยมีความรัดกุมเพียงพอนะครับ ไปปล่อยสินเชื่อก็ไม่ได้ปล่อยสินเชื่อใน ธุรกิจที่มันมีความเสี่ยงอะไรมากนักนะครับแถมยังปล่อยในอัตราส่วนที่น้อยด้วยเงินส่วนใหญ่เนี่ยไปลงทุนกับสินทรัพย์ที่มั่นคงนะครับอย่างพันธบัตรของรัฐบาลนะครับแต่ปัญหาเกิดขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางเนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นเร็วผิดปกตินะครับทำให้พอร์ตลงทุนของ เอส วี บี เนี่ยเกิดขาดทุนขึ้นมานะครับพอผู้ฝากเงินเห็นผลขาดทุนเนี่ยก็ไปแห่ถอนเงินนะครับทำให้ เอส วี บี เนี่ยจำเป็นต้องขายสินทรัพย์ออกเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปคืนกับผู้ฝากเงินนะครับการขายสินทรัพย์ที่ขาดทุนเนี่ยก็ทำให้ทุนของ เอส วี บี เนี่ยร่อยหรอลงนะครับในส่วนของเครดิตสวิสนะครับเราจะเห็นว่าพอตลาดเนี่ยเริ่มสงสัยเริ่มมีความไม่มั่นใจเกี่ยวกับธุรกิจแบงก์เนี่ยก็เริ่มหา wicked links นะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นเหยื่อรายต่อไปหรือใครเนี่ยมีความเปราะบางคนต่อไปนะครับเครดิตสวิสเนี่ยจริงๆแล้วเขามีผลขาดทุนในช่วงของโควิดที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับเกิดจากการไปลงทุนหรือว่าการไปปล่อยสินเชื่อการไปลงทุนในแง่ของ hedge fund ที่ขาดทุนต่อเนื่องนะครับตรงนี้เองนะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดมีความไม่มั่นใจขึ้นมาก็แห่ไปถอนเงินเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เกิดภาวะ bank run ที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง เอส วี บี กับ Credit Suisse นะครับ ในข้อที่สองนะครับเราย้อนกลับมาดูนิดนึงครับว่าแต่ละคนเนี่ยที่พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือธนาคารทั้งสองประเทศนะครับเขาทำอย่างไรนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยคือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจในแต่ละประเทศนะครับถ้าเกิดเกิดธนาคารเป็นอะไรขึ้นมาสภาพคล่องไม่ได้ไหลไปสู่ระบบนะครับมันก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันกระจายไปสู่วงกว้างได้นะครับสาการแก้ปัญหาของทางอเมริกาหรือ เอส วี บี เนี่ยเขาปิดธนาคารทันทีเลยนะฮะ ภายในวันแรกๆแล้วก็ให้สถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับคืนเงิน commit นะครับว่าจะคืนเงินให้กับ คนฝากเงินนะครับในจำนวนที่เขา cover ไว้ก็คือ สองแสนห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยเข้าไป take action มากกว่านั้นอีกนะฮะโดยการ commit ว่าให้เอาพันธบัตรของ เอส วี บี ที่ไปลงทุนไว้เนี่ยกลับคืนมาที่ธนาคารกลางก็ได้แล้วเอาเงินเนี่ยกลับไปคืนผู้ฝากเนี่ยเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยก็เรียกความเชื่อมั่นกลับขึ้นมาได้นะครับส่วนในเคสของ Credit Suisse นะครับเหมือนกันฮะ ธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์นะครับหรือที่เรียกว่า เอส เอ็น บี เนี่ยก็พยายามที่จะไปหาผู้ประกอบการที่มีความเข้มแข็งนะครับเข้าไปทำ เอ็ม แอนด์ เอ เข้าไปเรียกว่า merge กิจการซึ่งกันและกันนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับก็คือการ merge กิจการระหว่างธนาคาร ยู บี เอส แล้วก็ Credit Suisse นะครับ ด้วย condition ที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยระยะเวลาที่เรียกว่าเร็ว แค่ over เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็สามารถที่จะจบดีลนี้ได้นะครับเงื่อนไขเนี่ยผมขออนุญาตขยายความนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าจะมีการ swap หุ้นนะครับในอัตราส่วนยี่สิบกว่าหุ้นของ Credit Suisse เนี่ยไปถือหนึ่งหุ้นใหม่ของ ยู บี เอส นะครับในส่วนที่เป็นปัญหามากที่สุดเนี่ยก็คือหุ้นกู้ของ Credit Suisse นะครับอาจจะมีการ write off หรือว่าตีมูลค่าเป็นศูนย์นะครับ ประเด็นแรกนะครับเหมือนกับการลด ลดน้ำลงไปที่กองไฟนะครับการเรียกความเชื่อมั่นเนี่ยธนาคารกลางของสวิสเนี่ยสามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ปัญหาหนึ่งนะครับการ write off อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปนะครับว่าคนที่ไปซื้อหุ้นกู้ของ Credit Suisse เนี่ยอาจจะมีมูลค่าเหลือศูนย์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าใครที่ถือหุ้นกู้ของ Credit Suisse เนี่ยอยู่บ้างนะครับแล้วก็ถืออยู่กี่มากน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องมีผลกระทบต่อธนาคารที่ถืออยู่แล้วล่ะ ตอนนี้คนอาจจะสงสัยกันว่าอาจจะมีธนาคารทางฝั่งของอเมริกาหลายๆธนาคารที่ถืออยู่ธนาคารของฝั่งยุโรปเองของอังกฤษเองก็ถืออยู่หรือแม้แต่ธนาคารหรือสถาบันการเงินของสิงคโปร์เนี่ยก็อาจจะมีการถือสินทรัพย์หุ้นกู้ของ Credit Suisse บางส่วนก็ได้นะครับปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของ confidence เนี่ยอาจจะหยุดเพียงชั่วคราวนะครับแต่ปัญหาใหม่เนี่ยอาจจะตามมาว่าแล้วไอ้มูลค่าหรือมูลค่าการลงทุนของธนาคารต่างๆเนี่ยที่เหลือศูนย์เนี่ยจะทำให้เขาขาดทุนแล้วมีผลกระทบอย่างไรบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่เราอาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเรากลับมาสู่ประเด็นที่สามของเรานะครับแล้วผลกระทบใกล้ๆตัวของเราของ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยของคนในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยก็เคยเจอบทเรียนอย่างนี้มาก่อนนะครับในช่วงในช่วงของต้มยำกุ้งนะครับ ธนาคารพาณิชย์ของเราเองเนี่ยรวมถึงธปท.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีการปรับโครงสร้างมีการเรียกว่าปล่อยสินเชื่ออย่างระมัดระวังมีการสำรองเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของสถานะทางการเงินของประเทศไทยเนี่ยหลายๆคนก็ประเมินนะครับว่ามีความแข็งแกร่งค่อนข้างเยอะนะครับมีความพร้อมที่จะรองรับปัญหาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนนะครับเราก็เชื่อว่าก็ควรที่จะเรียกว่ามีการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามี Product อะไรที่เหมาะสมบ้างนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับจะเห็นว่าธนาคารพาณิชย์ของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะรับเงินฝากในระยะสั้นก็จริงนะครับธนาคารพาณิชย์ของเราเนี่ยก็พยายามที่จะปล่อยเงินกู้ไปปล่อยกู้นะครับในในระยะยาวแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ให้มันมีความเสี่ยงในแง่ของ ดอกเบี้ยที่มันแตกต่างกันเยอะมากนะครับถ้าเกิดเราเรารับ เงินฝากมาเป็นระยะสั้นแล้วเงินฝากมันสามารถปรับขึ้นลงได้ตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายในขาของเงินกู้ก็จะเป็นการปล่อยแบบ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก something นะครับบวก space นั่นก็หมายความว่าแบงค์เนี่ยก็มีความยืดหยุ่นในการปรับ ขารายได้ของแบงค์เหมือนกันถ้าต้นทุนสูงขึ้นก็ไปปรับไอตัว รายได้ของของแบงก์นะครับให้สูงขึ้นตาม เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับ เอส วี บี เนี่ยก็จะดูน้อยลงไปนะครับ ปัญหาเรื่องการขาดทุนของแบงก์เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วแบงก์พาณิชย์ไทยเนี่ยก็มีการตั้งสำรองเงินนะครับไว้ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ เราก็มีเรียกว่า cushion อยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ภาค เอส เอ็ม อี ของเรานะครับสบายใจนะครับ ก็คือภาวะ bank run ที่เกิดกับพาณิชย์แบงก์ไทยเนี่ย ก็ถือว่ามีโอกาสค่อนข้างต่ำนะครับ กลับมาสู่การลงทุนของเรานิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเรียกว่าลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นแบงค์ที่เราอาจจะเห็นว่ามีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันได้อย่าง เอส วี บี หรือแม้แต่ Credit Suisse นะครับ ดังนั้นเราก็เรียกว่า encourage นะครับ หรือแนะนำให้ทุกคนเนี่ยกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ การลงทุนเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำใน เรียกว่า Product ของเราที่เรียกว่า Global Wealth นะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนแบบ Multi Asset นะครับ ลงทุนในทั้งหลากหลายสินทรัพย์ด้วย ทั้งหลากหลายประเทศด้วย ทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันดูลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการนะครับ ยังมีความกังวลในระยะสั้นอยู่นะครับ ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเข้ามากระทบกับ กิจการของเราหรือว่าพอร์ตการลงทุนของเราอย่างไรนะครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยฮะระยะสั้นๆเนี่ยเราอาจจะเลือกที่จะเก็บเงิน ไว้ในสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ อย่างเช่น money market แต่ก็ยังแนะนำอยู่ดีนะครับ ว่าอาจจะกระจายกระจายในหลายหลายหลายกองทุนหน่อยนะครับ หรือแม้แต่ไปซื้อสินทรัพย์ที่มันเอาไว้ hedge ความเสี่ยงโดยรวมเลย อย่างเช่นตัวทองคำนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยนะครับผม และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังทุกคน ผมธวัชชัย วงศ์รัตนศิริกุล จากบลจ.บางกอกแคปิตอล วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ